คุณค่าฉันคงลดลงใช่ไหม เธอถึงได้ทำมันคนละคน ก่อนเคยบอกรักก่อนเคยปากบ่น ว่าขาดฉันสักคน เธอคงตรอมใจตาย ก้นกระทะยังไม่ทันดำเธอก็เปลี่ยนคำฉันงงไม่หาย นี่หรือคือเล่นผู้ชายพูดดีก็ตอนหวังได้ พูดร้ายเมื่อตอนหวังทิ้ง มันยุติธรรมกันดีหรือ มันยุติธรรมกันดีจริงๆถ้าเธอจะไป ถ้าเธอจะทิ้งขอบอกเธอด้วยใจจริง กอดฉันสักที ก่อนลา ขอบคุณค่ะ
เป็นไงพี่ชีพ
เป็นยังไงบ้างคะ สูสีนะพี่ชีพนะ พี่ชีพใจจะขาด
กอดฉันก่อนลาธิดาดวงดาวเรามีเวลานะครับให้กับคณะกรรมการสามท่านนะครับวิจารณ์รวมกันหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีครับแย่งกันได้เลยครับหนึ่งนาทีเท่านั้นเริ่มจับเวลาไปเลยครับ
ผมว่าเรื่องน้ำเสียงเนี่ยก็สำคัญนะฮะแต่ว่าก็มีความสูสีกัน
แต่พี่ชีพมาร้องไม่ชัดคำว่าใจจะขาดแล้วเอ้ยเนี่ยก็จะแล้วอ้อยกว่าจะเอ้ยได้มาแล้วอ้อยก็ไปห่วงดัดเสียงมากนิดหน่อยนะฮะส่วนน้องโอ
วันว่าเวลาที่คุณโอร้องเนี่ยโอ้ไม่เพี้ยนหรอกพี่แต่ว่า
กระทะยังไม่ทันดำเธอก็มาทำฉันงงไม่หัก
วันฟังว่า
เพลงนี้มันเป็นเพลงลูกทุ่งที่มี minor นะ
มันเป็นสิ่งที่น้องโอเนี่ยก็ดัดฟันพอดัดฟันเนี่ยจะดูอึดอัดไปนิดนึงเวลาที่ใช้เวทีเนี่ยมันควรจะต้องมีการ เขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
คำว่าพูดดีก็ตอนหวังได้พูดร้ายก็ตอนหวังทิ้งตอนนี้คุณโอเพี้ยนแต่ว่าคุณเพี้ยนน้อยกว่าคุณชีพ
ไม่เพี้ยนแต่เขาร้องเบาลง
นะครับ
ค่ะพอเขาร้องไปแล้วพอมันเบาลง
แล้วแต่แม่แล้วแต่แม่
เอาครับสิบวินาทีครับสิบวินาที
สองคนเนี่ย
ไม่อึดอัดเลยนะคะเวลาที่จะต้องยิ้มมันควรจะต้องยิ้มนะเวทีต้องใช้ซ้ายหรือขวาไปเนี่ยมันควรจะต้องตั้งใจที่จะต้องไป
ห้องผิด
หมดเวลาวิจารณ์แล้วนะฮะ
คุณชีพมาร้องเพลงไม่ห่วงดนตรี
ชีพเลยอ่ะ เออคุณชีพ
หมดแล้ว
ต้องต้องหลีกกันนิดนึงนะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับ
ชีวิตเหมือนอยู่ในลิฟต์ กลัวลิฟต์เปิด
เอาละครับคณะกรรมการจะเป็นผู้เลือกผู้เข้ารอบนะครับ
สองกับห้านะครับเลือกหมายเลขที่คิดว่าน่าจะเข้ารอบต่อไปนะครับ
เราจะมาดูนะฮะว่าคราวนี้จะออกคู่หรือออกตอง ระหว่างคู่สองหรือว่าตองสอง
เปิดพร้อมกันเลยป่ะ
คู่ห้าหรือตองห้า
เปิดหนึ่งท่านก่อนครับจานเปิดของตัวเองสิครับ
ของตัวเองครับ
เปิดของครูอ้วนทำไมอ่ะ ติดนิสัยตอนเด็กมาเนี่ย
ของตัวเองไม่เปิดนะเห็นไหม
ถ้าแอบดูแอบดูของคนอื่นได้แต่เวลาเปิดเปิดของตัวเองเถอะค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่
สองหรือห้าครับพวกเราคิดว่าสองหรือห้าครับที่จะเป็นผู้ชนะครับ
ห้า เอาละครับ เหลืออีกสองท่านนะครับที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ
จะลุ้นว่าเป็นคู่ห้าหรือออกตองห้า
พร้อมกันเลย
เปิดพร้อมกันเลยก็ได้ครับ
แล้วอาจารย์เชนผมกับครูอ้วนเปิดพร้อมกัน
แต่ถ้าเป็นหมายเลขสองสองท่านก็เป็นกันพิชีพเลยนะ
อ้าวมา
ใช่ครับถ้าถ้าออกคู่สองนี่กลายเป็นคุณชูชีพชนะไปเลยนะครับ
ครับ
แต่ถ้ามีท่านใดท่านหนึ่งออกห้าก็คุณคุณโอชนะไปเช่นเดียวกัน
ครับ
สอง
สอง
จะออก
สาม
หรือตอง
ครับคุณโอเป็นผู้ชนะเลยครับ
เป็นเอกฉันท์
และเป็นผู้เข้ารอบไปเป็นคนที่หนึ่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับ
โอโอลิเวียครับพักก่อนเลย
นิดเดียวคุณชีพนิดเดียว
ตอนนี้ประมาฟังเสียงดนตรียังไง พี่โน้ตว่านะ
เออ
ร้องไม่ร้องดนตรี
เออ
ประมาก็เห็นพี่โน้ต พี่ๆเขานั่งเนี่ย
โอ้
ไม่เคย
อย่าว่าแต่พี่เลยเพลงนี้ผมร้องผมก็เข้าห้องไม่ถูกเหมือนกัน
ร้องยากใช่ไหมพี่โน้ต
มันต้องแต้ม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 ตะดะดำแต้ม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 
แต้มไหนล่ะ
แต้มแต้มไหนล่ะ
น้องสองแต้มนี้เหรอครับ
ไม่เป็นไรแล้วแล้วแต่แม่
ไม่แน่นะฮะการเลือกเพลงแค่สองเพลงเท่านั้นเอง
ครับ
ท่านอาจจะเลือกผิดตกรอบไปอย่างคุณชูชีพก็ได้เชิญได้เลยครับคุณชูชีพครับ
ได้เวลาของน้องเอแล้วนะครับซึ่งวันนี้พาแม่มาด้วย
ค่ะ
อยากเจอใครและอยากไม่เจอใครน้องเอครับ
อยากเจอพี่หัวล้านอ่ะ
พี่หัวล้าน
บุญนำ
บุญนำบุญนำ
อ๋อพี่บุญนำอ๋อค่ะพี่บุญนำ
โอ้ทำไมใครๆก็อยากเจอเขานะชมพู่นะ
ดูไม่น่ากลัวไงคะ
อ๋อเหรอ
ไม่มีพิษไม่มีภัย
แล้วไม่อยากเจอใคร
ไม่อยาก
ไม่อยากเจอแม่ตัวเองแน่เลยหนูว่า
ถั่วต้มที่สวดค่ะไม่อยากเจอเลยจริงๆค่ะ
ถูกต้อง
อ๋อ
ถั่วต้มใช่ไหมคะ
เอาลองดูครับ
ค่ะ
จับสองหมายเลขครับเพื่อจะเลือกเจอกับหนึ่งหมายเลข
ไม่อยากเจอแม่ต้องเรียกหมายเลขหกครับต้องเรียกหมายเลข
แต่ว่าได้หมายเลขหก
แล้ว
แม่ลูกดวงผูกพันค่ะ
ผูกพัน
แม่อยากเจอเอละมั้ง
แต่เอเลือกได้เพราะเอเลือกได้สองหมายเลข
ครับครับ
จับขึ้นมาอีกหนึ่ง
อีกหนึ่งหมายเลขครับน้องเอ
หนึ่งหรือ
สี่
หนึ่งหรือสี่
อยากเจอหนึ่ง
อ้าว
หนึ่งมาจริง
เบอร์หนึ่งนี่ตามหลักเลยค่ะตามฉายาเลยค่ะบุญนำนักธรรมโท
ครับ
เป็นคนธรรมะธรรมโมค่ะเพราะว่าเรียนจบป หก ปุ๊บก็เข้าสายธรรมะเลยค่ะเรียนจนจบนักธรรมโทค่ะ ตอนสวดมนต์ก็ฝึกร้องเพลงไปด้วย
ๆ
เขาเรียกว่าลูกคอธรรมะ
เอาอย่างเหลือประวัติหนึ่งเราจะรู้มากกว่าน้องเอไหมเนี่ยประวัติเนี้ย
บอกให้กรรมการแล้วก็คุณผู้ชมฟังดีกว่าเพราะว่าคุณไลออนเนี่ยนะคะ ค่อนข้างน่าสงสารแล้วก็ลำบากมากก็คือทุกวันนี้ทำงานก่อสร้างค่ะแถมยังมีโรคประจำตัวอีกค่ะ
อ๋อเหรอครับ
เป็นโรคหัวใจโตมาหกปีแล้วค่ะ บางทีก็จะมีอาการน็อกไปเฉยๆเลย
เหรอ
ค่ะสมองบวมด้วยค่ะสมองบวมอักเสบบางทีก็จะความจำไม่ค่อยดีแล้วก็จะจำบางทีจะร้องเพลงนี้ค่ะต้องคอยดูเนื้อเพราะจำเนื้อไม่ค่อยได้
เหรอเหรอครับน้องเอ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ก่อนคุณแม่เป็นชาวนาด้วยค่ะ
อ๋อเคยเป็นชาวนา
ใช่ค่ะมันจะมีอยู่เพลงหนึ่งเนี่ยนะคะที่แบบว่าถ้าเกิดร้องแล้วจะจะแบบจะเหมือนกับว่าร้องไม่ค่อยได้จะร้องไห้อยู่ตลอดเดี๋ยวคอยดูก็แล้วกัน
เดี๋ยวคอยดูคุณแม่แล้วกันเนาะ
อยู่ในเพลงที่จะมาประกวดด้วยป่ะ
ใช่ค่ะอยู่ในเพลงที่มาประกวดด้วย
เอาเอาเอา
เพลงที่อยู่ในประการประกวดด้วย
เอาล่ะน้องเอ
จะแข่งกับใครครับ
หมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งครับ
ครับคุณนำครับนักธรรมโท
วันนี้เป็นวันที่พี่ปุ้ยดีใจมากค่ะนานๆที่จะมีคนที่ตัวเล็กกว่าเขา
เป็นการที่ผมภูมิใจมากๆนะฮะโอ้ยรักเหมือนลูกเลยทีเดียว
วันนี้คุณปุ้ยดูชะลูดมาก
ดูวันนี้ดูสูงเพรียวขึ้นมาทันที
ดูชะลูดโอ้
นี่เขาสามสิบเอ็ดแล้วนะเขาหยุดการเจริญเติบโตแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
เอาละครับเพลง A กับเพลง B เลือกเอาไว้เรียบร้อย
ครับ
เพลง A แล้วกันครับ
เพลง A ครับ
จัดเต็ม
จัดเต็มไปเลยครับเอาเพลง A ไปสู้กับน้อง A เลยนะครับ
ไม่รู้จะเป็นพวกทศพลหิมพานต์อะไรหรือเปล่า
หรือว่าเวลาเวลาร้องจะนิ่งหรือเปล่าจะสู้เขาได้ไหมลองดูแล้วกัน
ลองดูแล้วกันข้างหน้านี่เลยคุณนำครับเชิญครับ
ลึกลงเท่าไรก็ยิ่งมืดมนค้นไปเท่าไรก็ยิ่งสับสน สนิทในใจคน ใครจะรู้จริง ในความไกล ใครเราจะรู้ สุดเส้นขอบฟ้า ตรงที่เป็นน้ำเป็นประกายลึกลงจะเจออะไรจะมีสิ่งใดภายใต้ผืนน้ำสุดไกลที่ซ่อนอยู่ที่เธอเคยมองมันว่าดี เธอลองมองให้ดีๆลองหยุดมองและลองคิดอีกที เธอหากทุกสิ่งที่เห็นเธอหากทั้งหมดนั้นเป็นภาพลวงตา ฉัน และแสนไกลไม่มี ที่ครามหมายความเหมือนใจมนุษย์ และคนจะรู้ เธอจะอยู่หรือไปสักวันที่คนที่เธอเคยไว้ใจที่ตอนสุดท้ายไม่เป็นดังฝัน มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยอยากถึงแต่หากตรงนั้นมันอันตราย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉัน
โอ้โห
ไม่ใช่ธรรมดา
เออ
โอ้โห
นี่
บนน้ำ
<laughs>
โอ้โห
โอ้เป็นตูนไม่ได้สแลมเลยนะ
มากอุ้ยแล้วแบบว่า
เพลงครามเลย
ใช้เวทีคุ้มมากค่ะ
ครับ
ใช้เวทีคุ้มไม่เท่าไหร่จะทำร้ายลำโพงแล้วด้วยค่ะ
ครับ
โอ้โหไม่ได
ทีมมอนิเตอร์กระเด็นเลย้
เขาเป็นตูนเขาต้องมา
ตูนตูนอ่า
เต้นแบบว่าไม่น่าเพิ่งศึกมาเลยอะค่ะ
เออเอาฟังเสียงบุญนำไปแล้ว
ครับทีนี้ปรากฏว่าน้องเอก็เลือกเอาไว้สองเพลง
ค่ะ
อ่า A ค่ะ A
เอค่ะ
เอเลยนะครับโอ้จัดหนัก
ท่านลองฟังเองก็แล้วกัน
ครับ
ว่าน้องเอจะเอาเพลงอะไรมาสู้กับเพลงครามของ
อืม
Body Slam เชิญเลยครับเอรัชดาครับเชิญครับ
ไม่กี่คนที่จะเคียงข้างกัน ไม่กี่คนที่จะคอยร่วมทุกข์ใจ และไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง ไม่ว่าจะเรื่องร้ายใดๆก็พร้อมเดินไป กับฉัน ไม่กี่คนที่จะรักฉันจริง ทำให้ยิ้มในชั่วโมงที่เหงาใจ ในชีวิตที่ล่วงเลยมาไม่กี่คนที่ฉันไว้ใจ ให้กุมมืออยากฝากชีวิตและหนึ่งในนั้น ก็คือเธอคนนี้ ที่ฉันนั้นโชคดีที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้านได้มารู้ทางเดินให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆ
โอ้โห
อีกหนึ่งรูปแบบของเสียงคุณภาพ
ค่ะ
หยิบเอาเพลงของใครฮะคุณโบใช่ไหมฮะ
สุธิตาครับหนึ่งในไม่กี่คน
เอ๊นี่เลือกไว้สองเพลงอีกเพลงหนึ่งต้องลุ้นนะฮะถ้าเธอเข้ารอบ
ครับ
ว่าจะเป็นเพลงอะไรและคิดว่าเธอเลือกถูกหรือผิดนะครับเรามาฟังคณะกรรมการแล้วกันนะเชิญคุณบุญนำเลยครับเชิญครับหนึ่งนาทีไม่ต้องแย่งกันก็ได้
ครับ
นะครับ
ลอง
ค่อยๆว่ากันไปนะฮะ
ครับ
ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีคุณภาพเสียงที่ดีแล้วก็เลือกเพลงที่มาตรงกับบุคลิกของเราทั้งคู่เลยแต่ในความรู้สึกของอ้วนแล้วเนี่ยคุณบุญนำสามารถจะใช้ในความกว้างของเสียงและความหลากหลายของเสียงได้ดีมากและสามารถใช้ การคุมเวทีอารมณ์ลีลาของการแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่มากซึ่งในท่อนเพลงของน้องเอ้แล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันขัดกันกับอารมณ์คือคุณอยากจะโชว์พาวออกมาแต่ความหมายของมันเนี่ยมันยังหวานอยู่เพราะฉะนั้นมันเหมือนขัดขัดซึ่งถ้าร้องยาวกว่านี้น่าจะเยี่ยมเลยค่ะ
ครับ
ครับผมมองว่าคุณบุญนำลองผมฟังไม่รู้เรื่อง
อ้าว
ฟังฟังไม่รู้เรื่อง
บอดี้สแลม
เสียงแตก
ถูกแล้ว
วัยรุ่นนะ
เขาไอ้ตูนบอดี้สแลมมาเพลงนี้จริงเราฟังต้นฉบับเราฟังรู้เรื่องแต่คุณพูดไม่รู้เรื่องแต่ผมกลับมองน้องเอ้เนี่ยเออฟังแล้ว
หมดเวลาครับ
เฮ้ยยังไม่ได้พูดเลย
อ้าว
พูดทั้งหมดแล้วอ่ะ
ไม่ขอเอาสมมติ
หมดแล้ว
เอาสมมติผมไม่ได้พูด
เพราะว่าน้องตูนเนี่ยเอ้ยบุญนำเนี่ยเมื่อกี้เต้นดีนะเพียงแต่ว่าถ้าเราถอดเสื้อแบบพี่ตูนนะ
โอ้ยทำไมจะไม่ได้
นั่นแหละนั่นแหละถอดจีวรเวียงเลย ส่วนเสียงน้องเอหวานมากนะครับชอบครับ
เอาล่ะ
เอาละครับก็น้องเอพยายามที่จะเลี่ยงคุณแม่เอาไว้บัดนี้ได้เลี่ยงแล้วแต่เธอจะเข้ารอบไปพบกับคุณแม่ในรอบที่สองหรือไม่
ครับ
นี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับลุ้นกันมาเรื่อยๆนะครับเราลุ้นว่าแม่ลูกคู่นี้จะเข้าไปแข่งกันหรือเปล่าหรือจะเข้าไปคนละรอบหนึ่งหรือสามพวกเราคิดว่าหนึ่งหรือสามครับ
หนึ่งหรือสามครับ
มีทั้งสามทั้งหนึ่ง
ก็มีสามก็มี
เหมือนว่าหนักมาทางสามอ๋ออยากจะเห็นแม่ลูกไปเจอกันใช่ไหมอ๋ออยากจะเห็นแม่ลูกไปเจอกัน
ซึ่งแม่ที่โดนฟิกไปแล้วนะฮะคู่สุดท้ายนะครับ
ว่าจะต้องไปเจอคุณเคแน่นอน
แน่นอนแล้วครับ
เอาละครับลองดูนะฮะคณะกรรมการครูอ้วนก่อนกันละกันครูอ้วนคิดว่าหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสามคุณบุญนำหรือน้องเอครับเจอครับหนึ่งหรือสามหนึ่ง
อ้าวครูอ้วนมาหนึ่งฮะ
เอาแล้ว
เอาแล้วเดี๋ยวนะ
เอาเอาพี่โน้ตคนเดียวนะ
เดี๋ยวนะคือมันจะคู่หรือตองเท่านั้นนะครับคู่หรือตองเท่านั้นนะ
พี่โน้ตก่อนก็ได้
ผมผมผมคนเดียว
เอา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 พี่โน้ตรู้ว่าตัวเองเลือกอะไรไว้
ผมไม่อยากจะเปิดอะไรพออาจารย์เชน
อ่า
เพราะว่าตอนเนี้ย ผมว่าสนุกครับ
อ่าครับ
คู่หรือตอง สาม
เอาแล้ว
จัน